VogueVisits วันนี้ปุ๊กอยู่ที่ BULGARI สาขาเอ็มโพเรียมค่ะ ปุ๊กจะมาแนะนำเครื่องประดับกระเป๋าและบริการสุด Exclusive ของ BULGARI ที่ไม่ควรพลาดสำหรับช่วงเทศกาลที่กำลังจะมาถึงนี้ค่ะ มาเริ่มกันที่คอลเลกชันที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายนะคะ ที่รู้จักกันในชื่อของ B01 อีกหนึ่ง iconic piece ที่น่าจะมีเก็บไว้หรือถ้าใครยังไม่มีนะคะปุ๊กก็ขอแนะนำเลยค่ะ เพราะว่า Jewelry Collection นี้เนี่ยใช้ได้กับทุกโอกาส และสามารถเป็น everyday key piece ได้ด้วยค่ะ ยังมีอีกหนึ่งคอลเลกชันนะคะที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยกับความคลาสสิกของ Diva's Dream Jewelry Piece น่ารักน่ารักแฝงความ feminine ไว้ในดีไซน์ที่ทำให้ดูกี่ครั้งก็ไม่เบื่อ พูดได้ว่าเป็น timeless piece จริง ๆ ค่ะ และสำหรับช่วงเทศกาลนะคะ คอลเลกชัน Serpenti เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในคอลเลกชันที่โดดเด่นแล้วก็น่าสวมใส่มาก ๆ ด้วยดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์หรูหราไม่เหมือนใครนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสร้อยคอหรือนาฬิกาข้อมือ เพราะแต่ละชิ้นเนี่ยจากคอลเลกชันนี้สามารถนำมา match เข้ากับลุคในช่วงเทศกาลได้ง่าย ใช้ได้ตั้งแต่งานปาร์ตี้กับเพื่อนสาว ไปจนถึง match เข้ากับชุด evening dress ที่ดูเป็นทางการ ก็ช่วยเพิ่มความโดดเด่นให้กับลุคดูสวยสะดุดตามากยิ่งขึ้นค่ะ มาต่อกันที่กระเป๋านะคะ ปุ๊ก pick up กระเป๋ารุ่น Serpentine Mini Tote Bag ค่ะ ที่มากับคริสตัลสีดำเปล่งประกายโดดเด่น มาพร้อมกับด้ามจับสีทองรูปทรงงูนะคะ หรือจะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ชื่อว่ารุ่น Serpenti Forever ที่ทำจากหนังลูกวัว แต่งเกล็ดทองเหลือง ก็เป็นอีกหนึ่งไอเทมที่อยากให้สาวๆนำมาเติมเต็มลุคได้อย่างลงตัวสำหรับช่วงเทศกาลนี้ค่ะ มาถึงอีกหนึ่งความพิเศษนะคะ ที่ปุ๊กอยากจะนำเสนอค่ะ นั่นก็คือบริการ Made to Order สำหรับกระเป๋ารุ่น iconic อย่าง Serpenti Forever ค่ะ ที่เราสามารถเลือกวัสดุที่ทาง BULGARI เนี่ยเขาคัดสรรมาอย่างหลากหลายนะคะ เริ่มตั้งแต่ประเภทและชนิดของหนังที่ขึ้นรูป อะไหล่ต่างๆนะคะ ที่สั่งทำได้ตามจินตนาการของเรา รวมไปถึงความพิเศษที่สามารถสลักชื่อ หรือตัวเลขทำให้ fashion item ชิ้นนี้ มีความพิเศษและมีเรื่องราวที่มาที่ไป อีกทั้งยังมีความหมายมากๆเลยค่ะ สุดท้ายนะคะสำหรับสาวๆ ที่กำลังมองหาของขวัญให้กับคุณผู้ชาย ปุ๊กขอแนะนำนาฬิการุ่นนี้เลยค่ะ BULGARI Aluminium ที่ดูเรียบหรูแต่ยังคงมีความสปอร์ตลงตัวและสามารถใส่ได้ทุกวันอีกด้วย เป็นยังไงกันบ้างคะกับคอลเลกชันต่างๆ และบริการ Made to Order จาก BULGARI ที่ปุ๊กพามาชมกันในวันนี้ หากใครที่กำลังมองหาของขวัญในช่วงเทศกาลให้กับคนพิเศษอยู่ อย่าลืมมาเลือกชมและใช้บริการกันได้นะคะ ที่ BULGARI แห่งนี้ค่ะ